เฮียเฮียเฮีย
โอ้โหมาอีกแล้วว่าไงนะ
ผมอยากได้เซ็ตคันสีแดงๆอะครับ
จัดไปสีแดงแป๊ด
ได้ครับ
จัดให้นี่เลยครับเป็นคันตัน
อะไรเฮีย
ฮะ
ไม่ใช่สิเฮีย
ใช่
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
ที่ที่เฮียใช้อ่ะ
อ๋อที่บอกนี่ใช้นะ
ใช่ครับ
ที่เฮียใช้อ่ะครับ
ก็ใช้อันนี้ไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออ่าอ่าเอาจริงก็ได้นี่เลยครับคันไดว่าซาราแมนดูล่าด้วยโอ้โหดูลายซะก่อนบอกเลยว่าแดงทั้งคันนะครับนอนๆและดูด้ามดูด้ามก่อนด้ามก็แดงอะครับไม่ไม่ไม่แดงไม่มีแรงตีอะครับมี weight สิบ ยี่สิบมีทั้ง base ทั้ง spin เดี๋ยวให้ดูความโค้งแบบสวยๆตึงๆไกเกยฟูจิหมดนะครับบอกเลยตัวนี้สามพันห้า อ่าอยู่รู้เรื่องจัดไป
โอ้เฮีย ผมไหวแค่นี้ครับ
ก็ตามนั้น
ครับผม
ก็บอกตั้งแต่แรกแล้ว มีประกันด้วยบอกเลย หากเถิดชิล
สวยคันนี้สวยนะ
เนาะ
อืม